สวัสดีครับพี่น้อง มาอยู่หลังหานนะคะ เห็นพัดลมบ่พัดลมเสีย พัดลมข่อยบ่เห็น
เสียจังไหนตั้งเธอเลยอยู่นี่แหม่
ใส่
มันสิเสียจังไหน
ป้า ดผู้ใดรักพัดลมข่อยมาทอ
คอยซื้อมา
ฮะ เจ้าซื้อมาติ
มึงจะเอาของจักบาทก็กูเปิดมือนี่เบิดมือจะเอาจักบาทเก่ามาดู
เออหมดมือแล้ว
โอ้
กูเป็นว่าเปิดเองเลยนี่
เจ้าเป็นผู้ถือมาติแม่โอ้ยขอโทษจ้าแม่หนูบ่ฮู้โอ้ย
แมน เจ้า ว่างใดก็ว่ามา
แม่ โอ้ยขันแม่ถือมาแม่ทอเลยหนูฮ้อนไปได้หนูกับบ่ทอดอกแม่โอ้ยหนูขอโทษหนูละน้ำหาโอ้ย
ร้องเบิ่งเปียง เสียวหยังกับแม่มา
หนูว่าแม่นกันขี้เหล้าเมายาเขา
ไปเอามาจากรถบัสเองเลยเนี่ย
เอาหนูว่ามันขี้เหล้าเมายามามั่วหลังเวทีแหละสิมาเก็บนั่นเก็บนี่อันนั้นอันนี้เขาไปขายหนูก็เลยเป็นห่วงโอ้ยหนูบ่ฮู้จักว่าแม่
ห่วงพัดลมหลายของห่วงแม่
โอ้ยอันหนูบ่ฮู้จักว่าแม่เอามาคันหนูฮู้นี่โอ้ยหนูอาจจะบ่มายางมาเบิ่งมาถามเลย
ซื้อมาแล้วจังเห็นว่าซื้อเอา
โอ้ย
เขาตายแล้วมันจะมาด่ากูปะนี่แหละว่า แม่นี่เดี๋ยวซื้อบ่ถึงแต่เลขพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้มาด่าลูกน้ำหาซื่อๆโอ้ย
พี่น้องเอ้ยลูกข่อยเด้อตั้งแต่เปิดวงจนฮอดปิดวง บ่อยากดอกว่า ถ้าว่าก็อยากเว้าแน่จังหน่อยจังซี่ล่ะขนาดว่าพัดลมมาเปิดตั้งแต่ เปิดวงจนเท่าปาน
เอานี่ซื้อมาฝากนี่นี่กิน
เปิดวงหัวเก้ามาเปิดมือเดียวมาพ่อพร้อม โอ้ยลูกข่อยคือเป็นสิวะ จะเลี้ยงต่อไปบ่ แม่ข่อยจะไม่เจ็บใจเถอะบัด
ซากเอามาเปิดไว้เดี๋ยวเขาผันน้ำหาซ้ำมาตี
จากว่าเปิดมือเดียวมานำหาพ่อซ้ำโอ้ยนาย
เออ น้ำแล้วผ่อนมาพ่อจำนวนต่อหลักฐานพร้อมนี่ไหม เออ
มาผมมาพ่อซื้อเขาโอ้ยกันหูจักว่าของแจ๊กกี้ว้าวยันเขาด่า
โอ้ เอาอีแจ็คกี้มันด่าเก่งบ่นั่นติแม่
มันก็จะไปลงสิแล้วไปเว้าสิแล้วโอ้ยแม่หัวหน้าจังไดจะเอาพัดลมข่อยไปเปิดมันสิว่านะ
พี่น้อง อันนี้พัดลมข่อยนี่ตัวใหญ่นี่เบิ่งพัดลมแม่ยายแตนเด้อตัวซ้ำกำปั้นข่อยนี่
เอาเย็นดี
แล้วเอามาทอ
พัดลมเหล็กเย็นดีเย็นดีอันนั้นสองอันอันนึงก็เสียเดี๋ยวนี้ของข่อย
<laughs> ตัวซ้ำกำปั้นนี่ เอามากองลงนี่ก็ไหนนนท์เราจะกินหยังแล้วเรียกเอา เอามากองลงนี่ก็น่ะถังเจ้านั่น
ยกถังมาเลยแบบนี้
ยกถังมากองด้วยแล้วเรียกเอาเขาล้นเขาล้นเอาเนี่ย
กูจังนึงกับว่ามื้อวันที่20ก็ได้กินของแม่พะนะกูอยากกินของสูนั่นมันของกู
เอาว่ามันจะ20ตัวจินนี่ติแม่
บ่ฮู้
รถจีนลิง
กินได้เนาะข่อยว่า
ไม่รู้ไม่รู้ แม่ไม่รู้จริงๆ
โอ้
มีถั่วดินคั่วหนึ่ง
อาหารโต๊ะจีน
มีถั่วดินคั่ว
ทั่วดินครัว
ตากไว้แล้ว
บักทั่วดินครัว
ตากไว้เต็มลานเลย
อย่างหนึ่งก็ซุ่มเอาไปส่ง
ซุปหน่อ
ไม่ใช้ของที่มีอยู่
เอา
ไอ้ของที่มีอยู่
เมนูโต๊ะจีนเนาะ
มันยุคโควิดเราต้องประหยัดไงแจ็คกี้
ปกติมันจะมีขาหมูเยอรมันมันบอกของเขาจะคอไก่
คอไก่เยอรมัน
<laughs>
ข้อไก่นี่ตื้อสั่งไว้แล้ว
เอา กระเพาะปลานี่มีบ่
กระเพาะปลาก็สิซื้อแคบหมูนี่แหละ
ต้มเส้น
แต่ว่าน้องใหม่ก็จะน้องไปสมนี่เป็นน้ำมันซุ่ม
ปก
เพราะว่าน้องใหม่น่ะบ่ได้ต้มไว้เลย
โอ้ปกติกระเพาะปลานี่ต้องใส่หน่อไม้นั่นนู่นนี่ อันนี้กระเพาะปลาใส่หน่อไม้สม
ใส่น้ำผสมแท้
โต๊ะจีน แบบปลานึ่งมะนาวปลาซีอิ๊วสิมีบ่ ไม่มีแต่ปลาทอดปลาแห้งทอดบ่
ปลา
โอ้
บางหน้าอยู่ต้องถามตะก่อน
เมนูโต๊ะจีน
เพื่อน
มาเด้อ
ของหวานยังล่ะแม่
ของหวาน โอ้ย
มันต้องมีของหวานนำเนี้ย
หัวเข้าไก่
ผัดบักทั่วใส่ไก่
หัวเข้าไก่นี่เหมาไว้หมดสารคามแล้ว
มาเบิ่งเด้อพี่น้องวันที่20นี่หัวหน้าเราจะเลี้ยงโต๊ะจีน
แจ็คมาเบิ่งเลยว่าสิเป็นแบบรูปเอามันสิออกมารูปแบบใดมาเบิ่งโลดวันที่20 แต่ว่าข่อยบ่แน่ใจที่ว่าเขาสิจัดวันต่อ
เออ เอาก็สิวางซั่น
ข่อยบ่ฮู้แหม
เพิ่นเว้าในกลุ่มแล้วแหม
เว้าก็สิเว้าเจ้าก็สิแม่นตัว
ทางแล้วแม่บ่ได้อยู่ในกลุ่มมัน
แม่อ่านบ่ออกในกลุ่มแม่อยู่ในกลุ่มก็บ่มี
วงดนตรีล็อกบักหอยคัน
โอ้ยคันข่อยอ่านหนังสือออกข่อยบ่มาเปิดพัดลมเจ้าหยัง
<laughs> เอาเจ้าก็ฮู้จักว่าซื้อข่อยบัดนี้เอามาฮอดแล้ว
ได้ยินบ่ได้แจ๊กกี้ว่าซั่นก็อ่านมา
ไปแล้วว่าเอาแม่พอลมแจ๊กกี้สิ
ไอปอน
พี่
ไอปอนเราวะ
วินมา คันเขาเจ้าของเจ้าเขาก็มาเปิดเลยเจ้าเอามาตั้งแต่เช้านี่เลย
<laughs> สารภาพแล้วพี่น้องผู้ร้ายออกปากแล้วว่าเอามาเปิดแต่มื้อเช้าเนี่ย
ข่อยอ่านหนังสือบ่ออกคันเขาจะว่าแจ๊กกี้ว่าข่อยบ่มาเลย
เออ เห็นย่างไปเป็นตัวใหญ่ๆเพิ่งมึงหุ่นจับมาเล่นบ่แม่
เป็นแต่เย็นดีแท้ว่าซั่นมาเปิดห้องนอนกองอยู่นี่แล้วผู้เดียว เขาเฮ็ดไฟให้บ่ได้เขาไปด่าเขาตั้งนั้น
เออ
โอ้สิให้ได้ดอกครับคุณแม่พักผ่อนก่อน กูพักผ่อนนั่นนี่กูงอนตายแล้ว
<laughs> เอาแต่ว่าเพิ่นมีอันตรีมเด้วันที่20นี่เขามีตรีมตรีมคุณนายตรีมไฮโซ เออ เจ้าต้องได้ใส่ชุดแสกเด้
โอ้โหจังบ่คือแต่เนาะ
เฮ็ดทรงผมตีฟาร่าเด้
ข่อยสิไปอันนั้นดอก
ไปหยัง
ข่อยสิไปธุระน้ำห้องจะ3 มื้ออยู่นี่นะ
<laughs> เอา
ข่อยสิไปแต่วันที่29
เอา ไปแต่วันที่29พุ่น
ไปวันที่
ไปที่เท่าไหร่
ข่อยสิไปวันที่19ก็20มื้อไปวันที่20เดินทางวันที่20ยามเช้าตอนเช้าก็ได้
เออ
ไปกับผู้ไหน
อย่าได้ติมไฮโซนำเขาติ
ผู้ไหนดีปะ
ไปผู้เดียวก็ได้
ไปคนเดียวรถชมบ่
เออไปที่สม
<laughs> จอดใส่เบิดใส่ซ่านหันบ่แม่น
แม่น มื้อนั้นมันข่อยพามันไปเกียปลา มันมาเบิดที่โน่นเสียวข่อยได้จูงดังมันมาจนหอดเฮียนรถมาเหยียบตาย โอ้ยเจ็บหมดเลย ข่อยว่ากันขี่บ่จ้าได้ข่อยเนาะ
เอามันบ่เตือนติว่าเหลืออีกจักโลจักโล
บ่นอนบ่จักนอนขีด
มันเสีย
บ่แม่นมันเสีย
บ่
ไอแผงหน้าจอมันเสีย
บ่เอาคือเสียไว้แต่
แม่นมันสายคนใส่เนาะ
หลายคนใช้มันหลายมือ
หลายคนหลาย มันใส่หลายมือ
จอดไปเนี่ยไปอยู่ซื่อๆเด้อ
มือเช้าก็เห็นเขามาขี่อยู่นี่แม่นผู้ใดเอาเลยส่งกูมาข่อยว่า
มีคันเดียวในโลกติแม่
ใจไว้ขี่เทเลเด้
มันคือกันว่าติ
ข่อยว่ารถอีส่งแม่ตอนนั้นว่าซั่น
มันคือมาหลอกหลอนกูเถอะแบบนี้
กิน อดรถยาวๆวะ
ใจสั่นละพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อวันที่20หมอลำใจเกินร้อยจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลาว โต๊ะจีนวงเล็บลาว หัวหน้า
ตัวลาว
หัวหน้าแล้วลอยคนดีใจซื้อ เครื่องดื่มไม่อั้นพุ่นเด้
น้ำเปล่า
เออ
ยี่ห้อเอบี
ยันตักน้ำมันถังมาตั้งไว้ใส่อัน แนวมันเย็นไว้ไหมตั้งใส่โอ่ง
โคตรเอาน้ำ
เออมองกดเอามักน้ำเย็นกดมองนี่มักน้ำร้อนกดจ้องนี่
เอาก็ดีแล้วน้องลงทุนซื้อเครื่องได้อยู่เฮียนบ่มีเด้
เออ เอาบ่
แม่น
ลงทุนมาว่าสิไปยืมวัดบ่จัก
วัดกับบ่มี
วัดมันก็คือไปสบายตอนแจกเขานั่นก็ห่างไปแล้ว
เออ
เอาพัฒนากันไปบุญละคือมาไว้
เบาน่วงหัวมวนกันพี่น้องมื้อนี้ปิดวงมาเด้อใหม่กำลังใจบ้านตะดอบตะดอบ
หยังมื้อนี้ตัวบัด
บ้านตอบ
ตาดอก
บ้านตาดอบ
ตะดอบบ้านตอบ
บ้านตาดอบ
บ้านตอบ
บ้านตาดอบเด้อค่ะมื้อนี้มาเด้อมาให้
อืม
มาเติมน้ำมันรถซอยมารับใจเกินร้อยเนี่ย
อ่า
วัดตาดอบ
อยู่วัด
วัดบ้านตะดอบ
จ้า
วันนี้ปิดวงจริงๆนะจ๊ะ
ไปจอดรถที่โรงเรียนนะจ๊ะ
เออจอดรถที่โรงเรียนนะคะ
ไปจอดรถโรงเรียนน่ะยามมาแล้วพี่น้องมาให้กำลังใจแน
ค่าบริการ40 บาท
่
มันติดกันล่ะค่ะพี่น้องห้องน้ำกับโรงเรียนอ้วนวัดกับโรงเรียนติดกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย